ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอรถตู้ Volkswagen 2.5 GL คันนี้เป็นปี 1995 ครับเกียร์ออโต้ใช้ 2 ระบบเบนซินและแก๊ส LPG กระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power ตัวถังเดิมสวยภายในสวยเรียบร้อยขับดีมากช่วงล่างแน่นแอร์หนาววิ่งไม่เยอะ ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ รถอยู่กรุงเทพมหานครสนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอรูปภาพและข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ ID Line ให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว